เข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการค่ะทุกวันอังคารคุณผู้ฟังจะได้พบกับนักวิชาการจากสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะคะจะนำประเด็นที่เป็นการศึกษาวิจัยข้อเสนอเชิงนโยบายแล้วก็เรื่องราวใหม่ๆที่น่าสนใจมาคุยกันค่ะวันนี้รายการจะคุยกับดร.กรรณิกาธรรมพานิชวงศ์นะคะนักวิชาการด้านนโยบายภูมิอากาศและการพัฒนาสีเขียวซึ่งอาจารย์ได้ มีงานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการประเมินโครงการพัฒนาต่างๆถ้าจะว่าไปแล้วบ้านเรานี่แต่ละปีก็จะมีโครงการเพื่อการพัฒนาเพื่อการฟื้นฟูหรือว่าเรื่องของการทำให้ชุมชนคุณภาพชีวิตดีขึ้นการดูแลป่าการเกษตรแล้วก็น้ำและอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ แต่ว่าโดยปกติแล้วเวลาถ้าจะทำการประเมินจะดูว่าผลสัมฤทธิ์ของโครงการที่ลงทุนงบประมาณไปทุ่มเทเวลาไปเนี่ยคุ้มหรือไม่คุ้มมันก็จะมีตัวเขาเรียกว่าผลลัพธ์ที่อยากจะได้มีเกณฑ์ตัวชี้วัดนะหลายแบบแต่ว่านอกเหนือจากมิติทางด้านเศรษฐกิจนอกเหนือจากเรื่องของตัวเลขที่จะใช้ในการประเมินว่าโครงการนี้คุ้มหรือไม่คุ้มยังไงเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มีการพัฒนาเครื่องมือรูปแบบใหม่ๆมาอยู่พอสมควรทีเดียวค่ะเพื่อให้ผลของการประเมินนั้นครอบคลุมรอบด้านแล้วก็มีมิติที่วัดโดยไม่ได้มุ่งผลที่เรื่องของตัวเลขหรือสถิติเป็นหลักเท่านั้นแต่ยังมีผลลัพธ์ที่เป็นมิติอื่นๆซึ่งอาจจะเป็นนามธรรมมากขึ้นก็ได้ ทีนี้มีเครื่องมือใหม่อยู่ตัวหนึ่งค่ะคือ SROI ซึ่งเป็น ตัวเครื่องมือที่ใช้ในการประเมินในโครงการพัฒนาต่างๆที่น่าสนใจทีเดียวรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวคงจะต้องขอไปคุยกับท่านดร.กรรณิกากันโดยตรงนะคะเพราะว่าได้ใช้เจ้าเครื่องมือตัวนี้แล้วก็มีเรื่องของผลการศึกษาที่เป็นตัวอย่างหลายกรณีที่น่าสนใจสวัสดีค่ะดร.กรรณิกาคะ
ค่ะ สวัสดีคุณโสภิตนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านเลยค่ะ
SROI ที่ใช้ในการประเมินโครงการต่างๆเนี่ยค่ะมันคืออะไรแล้วมันจะใช้ในการประเมินแบบไหนอะคะ
ค่ะจริงๆตัวเครื่องมือ SROI นะคะ ก็ ตัวย่อมันเป็นตัวย่อมาจากคำว่า Social Return on Investment นะคะ ภาษาไทยเราใช้คำว่าเป็นเครื่องมือประเมินผลกระทบทางสังคมจากการลงทุนนะคะ ก็หลักๆเนี่ยเจ้าเครื่องมือตัวนี้ข้อดีของมันคือว่า มันจะคำนึงถึงตัวผลกระทบจากการลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผลกระทบที่อยู่ในรูปของตัวเงินที่จับต้องได้นะคะ หรือว่าผลกระทบต่อ สิ่งแวดล้อมต่อสังคมหรือว่าต่อคุณภาพชีวิตของคนทั่วๆไปอะค่ะที่เข้ามามีส่วนร่วมในโครงการ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย เครื่องมือทั่วๆไปเขาจะไม่ได้นิยมในการที่จะแปลงมันให้อยู่ในรูปของตัวเงินสักเท่าไหร่นะคะ ตัว SROI ตัวนี้ก็เลยถูกหยิบยกขึ้นมาเพื่อที่จะพยายามแปลงผลประโยชน์ต่างๆที่เกิดต่อสังคมต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ต่อคุณภาพชีวิตของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียค่ะออกมาในรูปของตัวเงินแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับเงินลงทุนที่เราลงไปในโครงการนะคะเพื่อที่จะเปรียบเทียบดูว่า
อืม
ทุกๆ1บาทที่เราลงทุนไปในโครงการเพื่อสังคมเหล่านี้ มันก่อให้เกิดผลประโยชน์หรือ ผลกระทบต่อสังคมคิดเป็นตัวเงินเป็นมูลค่าเท่าไหร่อะค่ะ
เพราะฉะนั้นจากเดิมที่ถ้าเกิดว่าใช้ตัวชี้วัดว่าต้องได้ผลตอบแทนกลับมาในรูปของสตังค์เท่านั้นเท่านี้หรือว่ามี จำนวนของคนหรือว่าหน่วยนับแค่นั้นเนี่ยมันอาจจะไม่พอเพราะว่าบางทีบางโครงการโดยเฉพาะโครงการพัฒนาคือการลงทุนระยะยาวซึ่งต้องใช้เวลาแต่ว่ามันก็มี ผลประโยชน์หรือว่ามีมูลค่าที่เป็นเชิงบวกต่อสังคมซ่อนอยู่ด้วยที่ต้องถูกเอามาคำนวณนับอย่างนั้นไหมคะ
ถูกต้องเลยค่ะ ก็คือปกติเนี่ยจริงๆ คอนเซปต์ของ Return on Investment เนี่ยไม่ใช่คอนเซปต์ใหม่ เป็นสิ่งที่ภาคการเงินหรือว่าทางภาครัฐเนี่ยคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ ก็คือปกติเวลาเราลงทุนในโครงการใดๆ เช่นการก่อสร้างถนน ก่อสร้างเขื่อน เราก็มักที่จะมีคำถามเกิดขึ้นเสมอว่าลงทุนไปแล้ว ทุกๆเงิน1บาทที่เราลงทุนไปเนี่ยมันสร้างประโยชน์กลับมา คิดเป็นมูลค่าเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าโครงการเหล่านั้นเนี่ยปกติเราจะไม่ได้คำนึงถึงตัวผลประโยชน์ต่อสังคม หรือผลประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อม หรือว่าผลประโยชน์ต่อ ชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่เกี่ยวข้องกับโครงการนะคะ คราวนี้ไอ้ตัว SROI เนี่ยเราเพิ่มมิติด้านสังคมเข้ามา สิ่งสำคัญเลยคือเราอยากจะรู้ว่า เวลาเราลงทุนในโครงการเพื่อการพัฒนาหรือโครงการเพื่อสังคมเหล่านี้ เวลาแปลงผลประโยชน์ต่อสังคมให้เป็นตัวเงินเนี่ยเราอยากจะรู้ว่ามันออกมามีมูลค่าเท่าไหร่อะค่ะ
ทีนี้ถ้าภาพรวมของการ พัฒนาโครงการต่างๆเท่าที่อาจารย์กับทีมได้ไปศึกษาดูเนี่ยนะคะ มันมีจำนวน มากน้อยขนาดไหนแล้วก็มีข้อสังเกตอะไรที่ได้ค้นพบบ้างคะ
ค่ะหลักๆนะคะก็ต้องเรียนก่อนว่า ในบ้านเราอะนะคะสิ่งที่มีการลงไปทำในแง่ของการโครงการฟื้นฟูป่าก็ดีหรือว่าโครงการที่ลงไปส่งเสริมให้เกษตรกรที่เขาเคยบุกรุกป่าเพื่อปลูกพืชเชิงเดี่ยวเช่นพวกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อะไรพวกนี้นะคะจริงๆในบ้านเราเนี่ยมีอยู่จำนวนหนึ่งเลยก็คือมีทั้งโครงการที่ภาคเอกชนลงไปดำเนินการในรูปของ CSR ก็ดีหรือว่าโครงการอื่นๆที่เราอาจจะเคยเห็น ตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าตามรายการโทรทัศน์เช่นโครงการฟื้นฟูหรือว่ารักป่าน่านฟื้นฟูป่าน่านนะคะหรือว่าโครงการของมูลนิธิปิดทองหลังพระที่ลงไปทำที่ในที่จังหวัดน่านหลายหลายโครงการนะคะโครงการเหล่านี้เวลาลงไปทำแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะส่งผลกระทบ ในแง่ของประโยชน์เนี่ยต่อภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องจำนวนมากเลยทั้งกลุ่มที่เป็นกลุ่มเกษตรกรก็ดีนะคะที่เขาเคย ต้องบุกรุกป่ามีปัญหาเรื่องสิทธิที่ดินทำกินนะคะแล้วก็ เขาก็มีได้รับผลกระทบจากการที่เขาเคยปลูกพืชเชิงเดี่ยวแล้วก็ใช้สารเคมีจำนวนมากเนี่ย การที่มีโครงการที่ลงไปช่วย ปรับปรุงคุณภาพชีวิตให้กับเขาฟื้นฟู ร่วมไปกับการฟื้นฟูป่าด้วยเนี่ยตรงส่วนนี้ทาง TDRI มองว่ามัน น่าจะมีผลประโยชน์ต่อทั้งด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็สังคมเนี่ยจำนวนมากก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงลงเลือกโครงการที่ ในลักษณะของโครงการฟื้นฟูป่าและพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรในการประเมิน SROI ค่ะ
ค่ะแล้วผลของการประเมินเป็นยังไงบ้างคะ
ผลจากการประเมินนะคะเราก็มีการลงไปคุยกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่ทั้งเชิญกลุ่มเกษตรกรกลุ่มอบต.แล้วก็กลุ่มผู้บริโภคที่รับซื้อสินค้าจากที่เกษตรกรผลิตนะคะเราก็พบว่าในกลุ่มเกษตรกรเองอะค่ะ สิ่งที่ประโยชน์ที่ไม่ได้อยู่ในรูปของตัวเงินที่สำคัญก็คือว่าเขามองว่าสุขภาพของเขาเนี่ยดีขึ้นจากการที่เขาเคยปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แล้วก็จำเป็นจะต้องมีการใช้สารเคมีจำนวนมากนะคะแล้วก็รวมไปถึงว่าเวลาเตรียมแปลงเกษตรเพื่อที่จะปลูกข้าวโพดในฤดูกาลถัดไปอะค่ะ
อืม
เนื่องด้วยมันเป็นพื้นที่สูงที่เขาดำเนินการนะคะมันไม่สามารถจะเอารถไถหรือว่าอะไรขึ้นไปจัดการกับในการเตรียมพื้นที่ได้เขาเลยจำเป็นจะต้องมีการเผาเพื่อเตรียมพื้นที่ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่า พื้นที่หลายจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือค่ะมีปัญหาเรื่องการเผาเรื่องหมอกควันไฟป่าจำนวนมากนะคะเพราะว่าเขา จำเป็นจะต้องจัดการโดยวิธีนี้ในการเตรียมพื้นที่เกษตรเพราะฉะนั้นพอเขามาร่วมโครงการกับในการฟื้นฟูภูมิทัศน์ป่าตรงนี้นะคะ ก็ทำให้เขาปรับเปลี่ยนจากการที่เขาปลูกพืชเชิงเดี่ยวที่เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยมาเป็นปลูกพืชแบบผสมผสานโดยการนำหลักแนวคิดของป่า3อย่างประโยชน์4อย่างมาใช้นะคะก็คือมีทั้งป่าที่ปลูกเพื่อที่จะใช้สอยใช้กินนะคะแล้วก็ยังมี
ค่ะ
การปลูกไม้ที่เป็นไม้ยืนต้นที่เป็นไม้มีค่าไว้ระยะยาวด้วยนะคะ ตรงส่วนนี้เองก็ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่สำคัญของเกษตรกรเนี่ยจะเป็นในแง่ของสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็เขามีความภาคภูมิใจมากขึ้นที่เขามีส่วนร่วมในการที่จะดูแลรักษาป่าด้วยนะคะ
อืม
คราวนี้ในกลุ่มอื่นๆเองก็มีผลประโยชน์เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะคะเช่นกลุ่มผู้บริโภคที่รับสินค้าจากโครงการฟื้นฟูภูมิทัศน์ป่าเนี่ย มาบริโภคก็พบว่ากลุ่มผู้บริโภคก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นจากการที่ได้รับ ประทานอาหารหรือว่าสินค้าที่เป็นพืชผักปลอดภัยจากโครงการเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
แล้วในขณะเดียวกันในกลุ่มองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ในพื้นที่อะค่ะการที่โครงการนี้ พอมีเกษตรกรมาช่วยในการดูแลฟื้นฟูป่าเนี่ยทางอบต.เองเขาก็ประหยัดงบประมาณในการที่จะต้องลงไปฟื้นฟูป่าก็คือช่วยประหยัดงบประมาณของภาครัฐได้จำนวนหนึ่งนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยในแง่ของสิ่งแวดล้อมนะคะก็ แน่นอนเวลาป่าถูกฟื้นฟูขึ้นมานะคะมันจะมี ความสามารถในการที่จะดูดซับพวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ด้วยนะคะซึ่งการเปลี่ยนแปลงหรือประโยชน์ที่เมื่อสักครู่ที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะเราสามารถแปลงออกมาเป็นในรูปของตัวเงินได้ทั้งสิ้นเลยค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของตัว ผลทางด้านนามธรรม เช่นความภาคภูมิใจ ความรู้สึกว่าเขา มีชีวิตที่ ดีขึ้น มีศักดิ์ศรีในตัวเอง ลดการพึ่งพาคนอื่น เหล่านี้มันจะมาประเมินโดยใช้เจ้าตัว SROI เพื่อมองให้เห็นมูลค่าที่เกิดขึ้น แล้วก็เอากลับไปดูเรื่องของผลทางเศรษฐกิจ ได้ยังไงคะอาจารย์
ค่ะก็อันนี้คือต้องเรียนว่าแล้วแต่แต่ละตัวนะคะมันจะมีตัวชี้วัดในการที่จะมาแปลงมูลค่าที่แตกต่างกันนะคะตามหลักการแล้วเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเช่นว่าสมมติ จากโครงการเนี้ยถ้าทางเกษตรกรเขาแจ้งว่าเขามีความรู้จากการที่สามารถทำเกษตรที่แบบผสมผสานได้ดีขึ้นเนี่ย เวลาหลักการในการที่จะแปลงเป็นมูลค่าค่ะเราก็จะมีการหนึ่งเราถามเขาก่อนว่า ก่อนเข้าร่วมโครงการเนี่ย ระดับความรู้เขาเป็นยังไงนะคะแล้วก็หลังเข้าร่วมโครงการระดับความรู้เป็นยังไง
อืม
โดยที่เราอาจจะมีการกำหนดตัวชี้วัดเช่นการเข้าร่วมอบรมเกี่ยวกับการทำหลักสูตรเกษตรผสมผสานหรือว่าการปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะคะเทียบก่อนและหลัง
ค่ะ
แล้วก็เวลาเราแปลงออกมาเป็นรูปของตัวเงินเนี่ยพอเราทราบว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยเราสามารถเอามา คูณกับ ตัวเลขเช่นของถ้าเขาจำเป็นจะต้องไป อบรมเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์การทำปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างกับหน่วยงานภายนอกที่ต้องมีค่าใช้จ่ายเนี่ยเขาต้องเสียค่าใช้จ่ายเป็นเงินเท่าไหร่นะคะเราจะเอา2ส่วนนี้เอามาคูณกันเพื่อที่จะออกมาวัดออกมาเป็นมูลค่าตัวเงินนะคะว่าแบบในแง่ของความรู้ที่ดีขึ้นจากการทำเกษตรอินทรีย์ภายใต้โครงการเนี่ย คิดออกมาเป็นตัวเงินแล้วจะมีมูลค่าเป็นตัวเงินคิดเป็นเงินเท่าไหร่ค่ะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็มันเป็นผลประโยชน์เชิงบวก แต่ว่าวิธีการประเมินในอดีตที่ผ่านมาไม่ได้เอามาเป็นหน่วยในการนับตัวความคุ้มค่าของโครงการด้วยความหมายแบบนั้นไหมคะ
ถูกต้องเลยค่ะก็คือในอดีตเนี่ยเวลาเราประเมินโครงการเราก็มักจะมองเฉพาะส่วนที่ เป็นรูปธรรมแล้วก็มีลักษณะของอยู่ในรูปของตัวเงินอยู่แล้วเช่นว่ามันสามารถสร้างรายได้เพิ่มให้กับเกษตรกรคิดเป็นเงินเท่าไหร่เทียบกับก่อนที่มีโครงการนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ในอดีตเนี่ยเราจะไม่คำนึงถึงเรื่องของความรู้ที่เพิ่มขึ้นหรือว่าความภาคภูมิใจที่เพิ่มขึ้นหรือแม้แต่ว่าสุขภาพที่ดีขึ้นหลังจากมีโครงการนะคะ
อาจารย์พูดทำให้ดิฉันนึกเชื่อมโยงต่อว่าถ้ายกตัวอย่างอย่างเมื่อกี้สมมติเกษตรกรมีความรู้เพิ่มขึ้นมีความชำนาญจนกระทั่งสามารถจัดการกับกิจการของตัวเองได้เสร็จแล้วถ้าต่อไปเขายกระดับขึ้นมาเป็นวิทยากรมีคนอื่นมาเรียนรู้งานของเขาแล้วก็กลับไปพัฒนาพื้นที่ตัวเองได้คุณภาพชีวิตของคนที่มาเรียนรู้จากคนแรกเนี่ย ดีขึ้นตามไปด้วย เหล่านี้ก็ถือว่าสามารถจะเอามาคำนวณนับเป็นผล ประโยชน์ด้านบวกที่เกิดขึ้นต่อสังคมจากโครงการได้เหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะ ก็จริงๆอีกโครงการหนึ่งที่อาจารย์ได้ลองทำนะคะ ก็มันจะมีส่วนของการที่เป็นเกษตรกรต้นแบบด้วยนะคะ ตรงส่วนนี้พอเราลงไปชวนเขาคุยว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเอง
อืม
จากการที่เขาเป็นเกษตรกรต้นแบบคืออะไร สิ่งที่เขาเล่าให้ทางทีมวิจัยฟังก็คือว่าเขารู้สึกว่าเขามีความภาคภูมิใจที่ทำให้เกิด impact หรือว่าเกิดผล กระทบเชิงบวกต่อคนรอบข้างต่อเกษตรกรที่เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ในชุมชนเดียวกัน
ค่ะ
ตรงความภาคภูมิใจเหล่านี้จริงๆก็ควรที่จะเอามาคำนวณด้วยนะคะ ในการที่จะคำนวณ SROI ค่ะ
อาจารย์พอจะยกตัวอย่างเพิ่มเติมอีกสักหน่อยไหมคะว่ามีโครงการแบบอื่นๆซึ่งใช้ หน่วยของการประเมินคือเจ้า SROI ตัวนี้แล้วเนี่ยมันทำให้เห็นมิติที่รอบด้านมากขึ้นแล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากโครงการ ที่เป็นนามธรรมซ่อนอยู่ด้วยเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะก็ ขอยกตัวอย่าง2โครงการ2ลักษณะนะคะ อันแรกก็คือจะเป็นโครงการที่เคยดำเนินการเสร็จสิ้นไปสักพักหนึ่งแล้ว ก็คือเป็นโครงการด้านเกี่ยวกับการส่งเสริมเรื่องการบริโภคอาหารที่ดีนะคะ อันนี้ตอนที่เราทำเนี่ยก็คือมันจะเป็นการลงไปดูโครงการที่ ส่งเสริมให้คนไทยลดการบริโภคอาหารหวาน หรือว่า มันเป็นชื่อเต็มๆของโครงการก็คือเด็กไทยไม่กินหวานนะคะ ตรงส่วนนี้ก็คือเราลงไปดูว่าจากการที่ส่งเสริมให้การปรับเปลี่ยนจากการ ดื่มน้ำอัดลมหรือว่า กินพวกของที่เป็นมีน้ำตาลในปริมาณที่สูงเนี่ย เปลี่ยนมาเป็นการรับประทานอาหารที่น้ำตาลน้อยแล้วก็เพื่อสุขภาพมากขึ้นเนี่ย ตรงส่วนนี้เราพบว่ามันสามารถก่อให้เกิดผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมในหลายด้านนะคะ ส่วนแรกเองก็คือมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพที่ดีของบุคคลที่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคด้วยตัวของเขาเองก็คือสุขภาพดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของภาครัฐเองก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลคนกลุ่มนี้ได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ ในกลุ่มของ พ่อแม่ผู้ปกครองก็มีพฤติกรรมในการบริโภคอาหารที่ดีขึ้น เพราะว่าเวลาลูกหรือว่าเด็กนักเรียนในโรงเรียนเนี่ย เวลาเขากลับไปที่บ้านนะคะ ก็จะมีการพยายามที่จะชักจูงให้พ่อแม่เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเมนูอาหารที่บ้านด้วยนะคะ ตรงส่วนนี้มันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่กลับไปที่ในระดับครัวเรือนนะคะ แล้วก็อันเนี้ยในแง่ของโครงการเนี่ยเราก็คือพยายามประเมินรอบด้านก็คือผลกระทบต่อตัวคนที่เข้าร่วมโครงการเองก็คือเป็นเด็กนักเรียนนะคะ แล้วก็เราดูไปถึง ผลกระทบต่อ ผู้ปกครองพ่อแม่นะคะ แล้วก็ไปถึงกลุ่มของที่เป็นภาครัฐด้วยนะคะ อีกโครงการอีกลักษณะหนึ่งที่เราลงไปทำก็คือจะเป็นโครงการส่งเสริมเรื่องเกี่ยวกับ การจัดการขยะในชุมชนนะคะ
ค่ะ
โครงการ ลักษณะแบบนี้หลายหลายพื้นที่ในบ้านเราต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยยังจัดการขยะได้อย่างไม่ถูกต้องนะคะ ก็บางส่วนเนี่ยที่แย่ๆก็จะมีการที่เอาขยะมาเผาแบบไม่ถูกวิธีก่อนแล้วมีการนำพวกขยะพิษขยะอันตรายมาเผาด้วย ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ คราวนี้พอเรามีโครงการที่ลงไปที่ชุมชน แล้วก็ส่งเสริมให้คนคัดแยกขยะ นะคะ โครงการเหล่านี้ ทาง TDRI เองก็ได้มีการโอกาสลงไปประเมินตัว SROI เหมือนกันนะคะ เราพบว่า ผลกระทบที่ในเชิงบวกที่มันเกิดขึ้นเนี่ย อย่างในกลุ่มของคนในชุมชนเองเนี่ย การที่เขามีพฤติกรรมการคัดแยกขยะที่ดีขึ้นนะคะทำให้เขาหนึ่งมีความรู้ที่ดีขึ้นในการคัดแยกขยะที่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สุขภาพของเขาดีขึ้นด้วยจากการที่แต่ก่อนเคย จำเป็นจะต้องมีการเผาขยะที่ในบริเวณหน้าบ้านเนี่ย ตอนนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องเผาแล้ว แล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการสามารถที่จะขายขยะพวกขยะรีไซเคิลได้ด้วยนะคะ ส่วนในมุมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองก็ประหยัดงบประมาณในการที่จะต้องลงไปจัดการกับพวกปัญหาขยะในชุมชนนะคะ
อืม
แล้วก็คนในชุมชนเนี่ย เขา มีการทำกิจกรรมกันมากขึ้น แล้วก็มีการช่วยกันรณรงค์ภายในชุมชนของเขาเองมากขึ้น
ฟังที่อาจารย์บอกแล้วก็ทำให้นึกเชื่อมโยงเปรียบเทียบกับการใช้ตัวชี้วัดแบบเดิมๆว่ามันอาจจะมีข้อจำกัดอยู่ เช่นโครงการ เด็กไทยไม่กินหวานเนี่ยถ้าเป็นหน่วยนับแบบเดิมอาจจะประมองได้แค่เพียงว่าจำนวนเด็กกี่คนที่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เด็กกี่คนที่ลดการกินหวานแต่ว่ามันมีมิติอื่นๆที่ถูกเอามาประเมินเพิ่มเติมด้วยในเชิงของคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหรือว่าลดการรักษาพยาบาลจากโรงพยาบาลส่วนกรณีของการแยกขยะ หากเป็นตัวชี้วัดแบบเก่าอาจจะนับได้จากจำนวนปริมาณขยะที่ลดลงกี่ครัวเรือนที่เข้าร่วมแล้วก็ลดการเผาขยะไปได้กี่กิโล แต่ว่ามิติใหม่ที่ใช้ตัวผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็เครื่องมือตัวนี้ที่เข้ามาจับเนี่ย ทำให้เห็นมูลค่าของประโยชน์ของโครงการที่มันมากขึ้นด้วยอย่างครอบคลุมอันนี้คือแนวทางหลักที่ SROI จะถูกเอามาใช้ในการประเมินโครงการอื่นๆในอนาคตด้วยไหมคะอาจารย์
ค่ะ จริงๆทางทีมวิจัยนะคะ ก็เห็นด้วยกับการที่จะนำตัวเครื่องมือ SROI มาใช้ในการที่จะประเมินโครงการอื่นๆในอนาคตด้วยนะคะ แต่ว่าต้องเรียนว่าไม่ใช่ว่าทุกโครงการเนี่ยสามารถจะนำ SROI มาใช้ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับบริบทของโครงการด้วยนะคะว่าสิ่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดกับกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในโครงการเนี่ยมันมีมิติด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมเข้าไปอยู่ด้วยหรือเปล่า คือบางโครงการที่เป็นการลงทุนทั่วๆไปเนี่ยบางโครงการอาจจะไม่จำเป็นต้องคำนึงถึง
อืม
SROI แต่ว่าเป็นการคำนวณตัว ROI หรือว่า rate of return on investment โดยทั่วๆไปก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะ แต่ว่า สำหรับโครงการที่อย่างทาง TDRI ดูหลายโครงการเนี่ย ในหลายๆโครงการเหล่านี้มันมีมิติด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมและด้านคุณภาพชีวิตของคนซ่อนอยู่
ค่ะ
นะคะแล้วก็ในหลายๆครั้งเนี่ยมันมักจะถูกละเลยในการคำนวณมันทำให้ตัวเลขที่ออกไปเนี่ยมันอาจจะต่ำกว่า มูลค่าจริงที่มันควรจะเป็นนะคะก็เลยมีการแนะนำว่าในสถานการณ์ถ้ามันเอื้ออำนวยเนี่ยเราก็อยากจะให้นำตัวเครื่องมือ SROI มาใช้เท่าที่ทำได้ค่ะ
ค่ะพอจะเห็นภาพมากขึ้นมันก็มีข้อจำกัดในตัวของมันเองแต่ว่าโดยหลักใหญ่แล้วก็คือเพื่อจะทำให้การพัฒนาโครงการมองผลมิติที่รอบด้านมากขึ้นเวลาประเมินผลกระทบเนี่ย เฉพาะแค่ด้านบวกหรือว่าเป็นผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมและสังคมในทุกมิติคะ
ต้องเรียนว่าตอนที่เราประเมินนะคะเนื่องด้วยตอนที่ concept ที่เราใช้เนี่ยเราดูการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นจากโครงการ เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งในเชิงบวกและเชิงลบนะคะ ในบางโครงการเนี่ยอย่างเช่นยกตัวอย่างในต่างประเทศนะคะที่เขา ลงไปจัดการปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ การค้าประเวณีในต่างประเทศ อย่างยกตัวอย่างเช่นถ้าเขาลงไปส่งเสริมโครงการในเมืองเมืองหนึ่งเนี่ยทำให้ปัญหาเรื่องของการค้าประเวณีลดลงนะคะแต่ว่ามันกลับกลายเป็นว่า กลุ่มคนที่ค้าประเวณีเขาย้ายจากเมืองนี้ไปเมืองอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงกัน มันก็ไปส่งผลกระทบต่อปัญหาด้านสังคมในเมืองอื่นนะคะตรงเนี้ยเวลาเทคนิคในการคำนวณ SROI เนี่ยเราจะคำนึงถึงการเปลี่ยนแปลงในเชิงลบที่มันเกิดจากโครงการด้วยนะคะ
อืม
ในเช่นเดียวกันในของบ้านเรานะคะเวลาเราคำนวณ วิเคราะห์โครงการโดยนำ SROI มาใช้เรื่องดูเรื่องการจัดการขยะค่ะเราก็จะลงไปดูด้วยว่าการที่บอกว่าชุมชนนี้มีการเผาขยะลดลงจัดการขยะได้ดีขึ้นเนี่ยมันมีการนำขยะไปลักลอบทิ้งในชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงหรือเปล่านะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะถูก document หรือว่า คำนึงถึงในกระบวนการคำนวณด้วยค่ะ
อ๋อทั้งบวกและลบเพื่อทำให้มันครอบคลุมจริงๆ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะน่าสนใจค่ะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปก็มีเครื่องมือที่เรียกว่าเพิ่มเติมทำให้มิติต่างๆในการพิจารณาเรื่องความคุ้มค่าแล้วก็ผลได้ผลเสียที่เกิดในแต่ละโครงการพัฒนานี้ก็น่าจะช่วยให้ วิธีการสำหรับการพัฒนาได้ก้าวหน้าขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์จริงๆสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องในโครงการนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ